ตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อ
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดเรา
โอเค
ไปแห้งแท้
เอ้ยไปไกลๆเด้อ
จานเพิร์ดโดนแล้ว
เอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ว่าสิโตคุณไง
ของแท้ของแท้อันนี้ของแท้เอา
คนดังคนดังระวางสีโดนแล้วครับ โอ้
แต่อาจารย์
เฮ้ย
มันเข้าไปต้นไม้ยัง
ยังครับยังยัง
ยังครับยัง
ตำนานเนี่ยมันเป็นตำนานเนี่ย
ยังยัง
ตำนาน
ปลารอเสียบเลย
ตำนานดีแล้วฮะ
มันออกอยู่มันออกอยู่ไม่เข้าต้นไม้ออกขวา มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย
มามามาปลา น่าจะได้อยู่นะตัวนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่อนนะอ่อนนะนะ
น่าจะครับน่าจะ
น่าจะ
มันจะมาเที่ยวแล้ว
<laughs> น่าจะได้เลย
ทำกันโบนัสหรือเปล่า
มันจะมาเที่ยวมันแล้ว
เห็นตัวปลายัง โอ้นู่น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 
น้ำแห้งแล้ว
ตัวนี้ไม่หลุดห้าสิบครับ
นั่นน่ะ จะวิ่งขึ้นข้างบนอีกแล้วเนี่ย
ดูจากเสียกมันแล่นสวนน้ำ
เข้าวัดแล้ว
อย่าย้อน ขึ้นตรงนี้ก่อนย้อน ขึ้นไปตรงเนี้ย
เราก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้สแต็กวะ
ตัวนี้โค้งขอภาคนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ดูกันว่าตัวนี้เราจะได้สักแตกหรือเปล่า
งัดไว้งัดขึ้นไว้
แต่ปลาแก่ยังไม่ถูกกับเพื่อนวันนี้
ก็ปลาแจ้ยังไม่ลงเลย
เขาเขาเวทปลาแก่คือหมาแก่
ไอ้เหลือน้องแต่จะยัดเสียอย่างเดียวเนาะ ถ้าขยับหายว่า
ไอ้แกจับสายเฉยแกก็ได้แล้วป่ะ
นี่แหละคือว่าอะไร
ปลาอยู่ไหน เออ
ชิบหาย
เออ
เอ้า
เอา
อ๋อครับคิดถือสิ
ตะกล้องอยู่ไหมยาเฝ้าได้ต่อ
ครับครับครับขอโทษครับ
ขอโทษครับอ่ามาแล้ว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 
เออเห็นไหมเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ถือกล้องอยู่เนี่ย
เอาไอ้ผูอย่าเดินเข้าไป
อยากดังต้องลงไปสับ
นั่นเป็นพลังอยู่นี่
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวไปอีกแล้วครับ
อ้าวยังมีแรงเหลืออีก
ห้า
ไม่ขึ้นน้ำเลย
ไหนเรือผู้เดียวอะ
โอ้ มีร้อยมีร้อย
งัดครับอาจารย์ครับงัดครับ
เอาเอาคืนอีกแล้วคืนอีกแล้ว
เอาได้ได้ได้อยู่ตัวนี้อ่าได้อยู่ได้อยู่
วิชาดนตรีครับดีดอย่างเดียว เอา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 ขวด
งานเอาเอาเอา
วิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน
น้ำแล้ววะ
คืนอีกแล้วคืนอีกแล้วเอาเอาเอา
จะวิ่งขึ้นบน
เอา
ว่าใครยังตรงอยู่เลยไปหลัง
เหมือนว่าคือเรียนมาได้สี่ดอกหวาน
จะวิ่งวิ่งขึ้นบนแล้วระวัง
นี่แหละปลาแจ๊
ระวังระวังระวัง ระวังบาดปูน
เอาสีปูน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
อ่ะ มาแล้วเสียบเสียบ
ไปไปปลาแล่น
ปลาปลารอสับเลยโอ้ระวังบาดปูนระวังบาดปูน
มาระวัง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ระวัง
เปิดเปิดเอาพี่เลยมาเลยมาเลย ปูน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 วางปูน ปล่อยปล่อยไหลก่อนปล่อยไหลก่อน ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ผมโดนมาแล้ว
รีบหลุดเลยแทงเลย
มุดแล้วมุดแล้วมุดมันมุดมันมุด
เนี่ยมันจะเข้า
ฟ้ามันที่ก้าวเกิน
มากันนะครับไป
อีกแล้วจะเข้าตรงนี้แหละนี่เนี่ยปลาจะเข้าตรงนี้
มันลอยเข้า
เออ
น้ำเข้าไปอยู่ใต้เลย
เนี่ยจะวิ่งมาที่เดิมอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยเข้ามาฟันอีกแล้ว
อ่ะไปแล้วนะ
วิ่งวิ่งซ้ายเลย
มัน มันมาโดนน้ำเนี่ย
มาไหม
มา
มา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 ใจเย็นใจเย็น
กดกดลงกดอีกแล้วกด
ลุงมันมา
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ลงอีกแล้ว กดลงอีกแล้ว มันไม่ชอบน้ำเบามันชอบน้ำแรง
บอก บอกว่าขอวิ่งเล่นอีกสักพัก
แรงเหลืออยู่นะ
เออ อ่าวิ่งสักหน่อย
เอา
มาลุ้นกันครับว่าจะได้สแต็กอยู่ไหม
การว่าคนกับปลาอะไรจะหมดก่อนกัน
อ้าว
เอา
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 เอามันจะขึ้นไปอีก
คนกับปลาบริเมืองขนาดนั้น
อ้าวอ้าว
ให้มันโดนข้างเลยให้โดนข้างเลย
ระวังระวังขอบปูนระวังขอบปูนครับ
ระวังข้างระวังข้างด้วยไปเลยปล่อยเลยออกมานี่
ปลามันยอมแล้วนะเนี่ยปลาฟูแล้วนะ
มามาซ้ายมือเร็วเร็ว
ฟูแล้วฟูแล้วปลาฟูแล้ว
มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
เอาเอา
โอ้ไปอีกแล้วเว้ย แรงดีจริงๆสงสัยเป็นนักกีฬาเก่า
นักกีฬา
อ้าวปลาช่วยหน่อยขอตัวช่วยหน่อยครับอ้าว
ไอ้นี่ตรงหาโลเด้ของข่อยนี่ซ้ำใดว่างั้น
อ่า อันนี้
รอรอรอ
เสีย ป่าแจ้ครับต้องถึงมือป่าแจ้ครับ
ไกลไกล
เอา
เจอปลางัดแล้วมาเนี่ย โอ้ ตีไม่ถูก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปะ
นี่
เอี้ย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 เออ
นี่นี่ดูดู ดู
เอาเอา
กูเหี่ยวไปยัง
อ้าว
สาวเข้าน่ะสาว
นี่นี่ไปไปนู่นแล้ว
ปลาเข้าป่าปะ
ไม่ออกออกอะไรก็ออกไป
ผมไปยังเขาเนี่ย
คิมคิมไปเสียบตรงหญ้าคิมคิมมันอยู่แล้วนะคิม คิมคิมสับเลยเนี่ย เนี่ยไปตรงหญ้าเนี่ย
มานี่เลย
ออกแล้ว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 
โอ้ตายแล้วผู้เล่นมาดิ
เอาออกมาแล้ว เอาเอาอยู่ตรงนี้อ่ามานี่เลยวิ่ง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 อีกนิดอีกนิด
กูดึงขึ้นแล้วกูไม่รอแล้วกู
เร็ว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 
ดึงขึ้นเลยกูดึงขึ้นเลย
สับเลยจึ๊ก
เย้ตัวซ้ำเนี่ยเห็นไหม
จึ๊ ก
มันไปติดอย่างนี้มันก็เอายาก
มันก็ตัวไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่แต่มันเอายากเพราะมันติดแบบนี้
โอเวสค่ะ ฮะโอเวสค่ะเบ็ดติดเบ็ดติดปุ้น
ตัวเบ็ดติด
เอาเบ็ดติดปูนก็ลงไปปลดแม่
เอามาได้รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้วมามามา
เออแก้ผ้าลงไปปิดไหมเอาออกไหม
เออคิมหันอีกแล้วครับคิมหันเป็นคนสับ
สิบบัวสิบบัว
สิบกว่าอยู่แล
เออ้อ่า
ว